ใส่มันขาวจังไหนขาวจังแต่ใต้ในส่งมันก็ยังดำเนาะ
มาทวงหมู่ว่าจิตเลียหมู่ดำ
ใส่ลองเปิดของเจ้าเบิ้งก็ดู โอ้ยแต่เจ้าผู้ให้ข่อยก็ยังมาทวงเนาะ โอ้ยจะได้ทวงเขาว่าขีดตะแลดำปะนะเหรอเบิ้ง ดำอยู่บ่ เออ ทวงผู้อื่นเหรอบ่เบิ้งหน้าเจ้าของวะนี่แม่ ทั้งเถ่าทั้งผู้ให้ เขาก็ยังบ่ทวงแม่
จะไปว่าเพิ่นที่ละเนาะ
โอ้ยจะเจ้าเล่าก็ยังว่าข่อยเนาะ
ที่
เออ ไก่มันงามแต่เจ้านั่นหลายผู้อื่นผู้ให้เบิดหลดแม่ ให้แต่เจ้ากับลูกเจ้าผู้ดีเบิดเลยเบิดเฮียนเจ้า เออเจ้าผู้ดีผู้งามแห้งให้ซุ่มในโลกนี่มันผู้ให้เบิดเลย
เออ
เจ้าหูพ่อบักฉีตาแล่ข่อยนี่มันเขาขี้นิกมือละ3 ปีเออ3 เทียพุ่นน่ะ
มือละ3 ปีพุ่นติ
คิมท่าฉีตาแล่ข่อยนี่เจ้าว่าหลอดละจักบาทไม่ได้ใส่สปริงซ่องไม่ได้ใส่โลสันเด้อ
เออ
ข่อยสีดเอาบนเด้อ
เสียดเอาพุ่นเด้อ
เออโอ้ยท่วงพิษมือแล้วข่อยว่า แต่ก็กูซีเรียสน้ำข้นบ่เข้ามากกูก็ซีเรียสไปย่างแล้ว กูย่านเจ้าภาพยกเลิก ข่อยว่าฉีตอนแรกข่อยเป็นตาหอมก็หนาเจ้าพุ่น โอ้ย ท่วงคนละบ่เบิ้งหน้าเบิ้งหลังมานี่แม่ตั้งแต่ด่าข่อยนี่ก็ยังขาวก็เจ้าเนาะ
แน่อย่าไปโอ๊ย เห็นบ่ล่ะ
หน้าข่อยเนี่ยก็ด่าหน้าเราบ่นี่
เออ
นี่หลีนั่นเร็ว
กะแม่นล่ะ
แต่ว่าก็ฝากไว้น้ำเด้อผลิตภัณฑ์ท่าขีตาแล่นี่ล่ะ
เอาเจ้าสิเฮ็ดขายปีน่ะ
ข่อยสิเฮ็ดขายแล้ว
เอาได้ยินข่าวอยู่เด้ล่ะ
แม่นหลอดละ2.50 บาท
ดอก เอาคือขายถือแก
ว้าวรวยแล้วเฮ็ดจังได๋กันนี่ตัว
2 บาท 50
เอา 10 หลอดบ่เออเอาไปท่า จะว่าข่อยสิขายให้ยายนี่ก่อน ข่อยว่าเปิดออกนี่บ่เป็นตาเบิ้ง บ่เป็นตาเบิ้งดอก ท่วงยังไงบ่ หาแนวมาท่วงวะนี่แม่ มื้อนี้เจ้ากลับบ้านไปเจ้าถือผัวเจ้าตีแล้วชะตาขาดแล้วข่อยว่า
ผัวให้คักๆล่ะ
แม่นเจ้าชะตาขาดแล้วยาย เจ้าท่วงผิดคนแล้วเจ้าบ่ท่วงผู้อื่นเจ้ามาท่วงยี่ไม้พัชรี ตาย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  แต่เจ้าของผู้ให้เท่าย้ำยางอยู่กูบ่ปากเนาะ กูฉุนวะ
เอาก็เริ่มต้นได้ดีแท้มือนี้
เริ่มต้นได้ดีแล้วไปจบที่ดีรักนะเอ๊
รักทุกคนด่าทุกคน
รักทุกคนด่าทุกคน เขาบอกว่าไม้พัชรีเจ้าจะด่าแฟนคลับเด้อแฟนคลับคือมีภูมิพระคุณกูด่าภูมิพระคุณสู่มือเลยสู่มือนี่ สิบ่อยด่าจังได้แล้วบอกแน่แต่ละองค์ว่าสัน
เออ
ดีตัวโอเคเอาเงินก่อน เอาเบียร์มากินนะคุณตรง
เอาแบบมากินติเอาป๋องมาหันนี่เดี๋ยวหัวก็เปิด
เอาป๋องอ่านในลาวมากินกันนะ
วันไหนกินอ่ะ
กินเบียร์มาแล้วด่าคนมากันนะมื่อนี้
นั่นเห็นบอลเนี่ยแล้วจองชิมขีดตะเลียเขา
จองคิมกินทะเลขาวเห็นบ่โอเคจองเลยนี่เห็นบ่ ขาวบ่นี่เบิ้งดู
แล้วว่าแล้วบ่ท่าขีดตะเล่ เราสิเอาไปท่าดากพะนะ
ขี้แต่แรกไปท่าดากปะนะ เอาจังไหนต่อไปใส่แล้วล่ะโอ้ยฉันอยู่นี่อยู่ที่ เจ้ามากับผู้ใด เจ้ามากับไผ
มากับหมู
มาผู้เดียวพร้อมมึงเจอกูแท้กูไปตีมึงทั้งเวที
เอา จะสิไปรับทางแล้วเด้อ
เอายายเจ้ามาเอาเงินก่อนเฮ็ดหยังเอามาเถอะแม่ ไม่มาเนี่ยมาดึงเงิน ความสูงคือเป็นจังซี่มื้อนี้
เจ้าเห็นแนวไหน
จุกติ๊กน้อยจุดธูปไป
หยุดแล้ว
จุดละติ
ถือกินอยู่
อ๋อสี่ซาบ่จับมือผู้ใดดอก
เพลงใด
กูสิบ่มีอารมณ์หรอก เอาตุ๊กติ๊กน้อย
เอา นั่นผู้ใดล่ะ
ผู้ใดว่าให้อีหลา ไอ้ว่าเบิ่งในขี้ตะเล่ดำบ่กันดำอีหลีล่ะ
ป้าป๋า ป้าป๋าไอ้แม่ระวังไงล่ะ
ไผว่าให้เจ้า
ไอ้แม่ว่าไงล่ะนั่นน่ะ
อีแม่เสื้อเขียวบ่
บอ เออ
เออ ดำมันก็ดำเงิน100 ล้านดอกแม่
นั่นน่ะระวังไงล่ะ
ดำกระสวนดำดำดำก็หนียังว่าเป็นหยังอยู่ เดี๋ยวคอยสนใจนี่ผู้ใดเอาเงินเจ้า อันนี้กูสนใจกว่านี้อยู่
บ่แม่นหยังอ่ะ
ให้เราลดบอก
เออให้เราเลิศแล้วซื้อเบียร์ไม่ข่อยแล้วก็เลยมาเอาเงินคืน
อ๋อโอเค เออ ให้เราดำเลิศพี่น้อง
เออ จะออกมาหยัง
ธุรกิจหมุนเวียนติ
กูศูนย์